ไปถามพระพระก็ไม่บอกหรอกว่าทำไงดี ไปมียา12กล่อง นี่ แคมป์ดิครับ เอา เชี่ยวะเนี่ย เอาโอ้ ว่าแล้วราชาปู เจอตัวเขาแล้วครับ ผมเจอตัวเขาแล้ว
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ให้มันลบแดนชำระบาปออกอะตอนนี้เราจะเป็นคนตัดอ้อยเราจะเป็นคนเอามีดไปฟันหัวคนเองไอ้อ๋องไม่ไปเคปทาวน์เหรอเฮ้ยอุตส่าห์มาเคปทาวน์มันพามาโดนบีมาสกี้
ต่ำต้อย ขอ sniper โอ้ย sniper ไม่มีเลย
ไอ้พระธรรมเสียชีวิต
เอ้า
ไอ้อ๋องเป็นลมแดด
What the fuck?
อ้าวเป็นไรอะอ๋อง
อ๋องเป็นลมแดด
เอ้าเป็นไรอ่ะ
เป็นลมแดด โอ้ จบแล้ว
อะไรอะ
ไอ้อ่องเป็นลมแดดจบแล้วไอ้อาร์ต
เฮ้ย โอ้เพื่อนสีกู
เป็นลมแดดตาย
มันออกเกมเหรอ
โอ้
โอ้
จบแล้วเพื่อนซีอาร์ตเป็นลมแดด
เป็นไรอะ
โอ
ชิปแล้้ว
กลายเป็นตีเศษแล้ววะตีเราโอ้ไออาร์ตเอ้าไออ่องดูเราอยู่ไม่ ไออ่องถ้าอ่องอยู่จริงให้ไปดูอาร์ตขอร้องถ้าอ่องอยู่จริงอ่ะขอให้ไปดูอาร์ตไม่นะตอนผมเปิดมาผมก็ไม่มีคนดูนะ คนดูมันเพิ่งมาเมื่อกี้
อันนี้ไงออกมาดูจริงด้วย
เฮ้ยเฮ้ย โป
ออกมาดูเขาจริง
โปเกมมันกา
เฮ้ยออกมาดู
เฮ้ยเจมันกักโป๊ะปะวะฆ่ารัวๆเลยเฮ้ย
ทุกคน
มันขึ้นยิงหัวป่ะมันขึ้นยิงหัวป่ะเมื่อกี้ผมก็ไม่รู้อ่ะ
ยัง
GM มันกาก
ถ้าเจอโปอ่ะมันน่าเจอ
ไหนแม็ก
เฮ้ยถ้าเจอโปรไออาร์ตได้ออกคลิปด้วยแหละ
โป
ทำไมวะ
ก็จะเอาไปตัดคลิปไงถ้าเจอโปรมาครับว่าเราจะเจอโปรจริงหรือไม่
ไม่มีไม่มีไม่มี
ถ้ามีก็โอ้โหลบ เฮ้ยวงแรก28คนเองเหรอวงยังไม่มาเลย
เอ้ย แปลกนะไม่เหมือนโปรจริงๆนะดูดิ
ผมก็ว่างั้นแหละคนรถโคตรไวเลยโอ้จบ
เออ
ต้องหา
แล้วเพื่อนซีไออาร์ตไปลมแดดโดนแม่ล้างไปใช้จานหรือเปล่าของพร้อมมากเลยตอนเนี้ยยามีอยู่7กล่องโอ้จบแล้วเพื่อนซีไปลมแดดว่ะ
บอก
เฮ้ยผมมันไก่ยิงอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
และเวอร์
ใช่เลยโป
เจออีกแล้วครับคุณผู้ชมครับเจออีกแล้วครับโอ้เจออีกแล้วครับคนดูดูเอา
โอ้ยเฮ้ยบัตรโอ้ยโอ้ย
อีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว
ว่าแล้วทำไมเบอร์สี่เสียชีวิตเออเนาะ
เจอขนาดนี้แล้วน้องบอกเลยอาร์ตเก็บยาเยอะๆเจอโปรครับคุณผู้ชมครับเจอโปรครับ
ไอ้ยอยากคิด เฮ้ยยังไม่ใช่เจโป ไอ้เหี้ยมาเจโปกูเลิกเล่นเลยนะพี่สาย
อีกแล้วมันเล่นอีกแล้วครับมันเล่นอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาเซอร์โปรกันนะครับ
แม่ง
GM มันกากนะครับ
กูขำเลย
โอ้เจออีกแล้วครับมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับอาซาโปผมเก็บยาเลยดิครับจังหวะนี้ผมอยู่ในวงด้วยเหรอเนี่ยโอ้ต้องเล่นแคมป์แล้วว่ะตอนนี้อาร์ตเล่นแคมป์เก็บยาเลยไม่
โอ้ย
อ๋องเจอของจริงเออ
เก็บ เจอโปไออ๋องแม่งฆ่ารัวๆเลยไปถามพระพระก็ไม่บอกหรอกว่าทำไงดีไปมียา12กล่องพี่
เจอของจริงแล้วทำไงดีวะ
แคมป์ดิครับ
โอ้ยเหี้ย
เชี่ยด้วย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้ ว่าแล้วราชาโป เจอตัวเขาแล้วครับผมเจอตัวเขาแล้ว
เหี้ย
ตูมหัวแตก เอาแล้วจังหวะนี้ ยังไงครับ GM มันกากสเต็ป pro player วิชาตัวเบา โหวิชาตัวเบาครับลอยไปทั่วแบบล่องลอยละลิ้วเลยครับ เอาละครับจังหวะนี้โอ้โหโอ้โหยังไงครับจังหวะนี้โอ้โห โอ้โหยังไงครับจังหวะนี้อือจังหวะ
เห็นไหมอ๋อง
ยังไงจังหวะนี้
เห็นไหม
มาเต้ pro player โอ้เจอ pro player จริงครับคุณผู้ชมเอาละครับจังหวะนี้โอ้โหมาเต้ โอ้
ลากเกมยากมาก
วงแรก8คนทำได้ไงอ่ะ
โอ้ โอ้น้ำตากู โอ้
น้ำตาร่วงหยดเป็นฉี่เลย วิ่งอยู่ดีๆผมก็งงเฮ้ยตายได้ไงวะ
กูไม่อยากเล่นแล้วเกม
โอ้ยผมละท้อ ยังไงครับจังหวะนี้ล่องลอยมา ตายหมอกไหมใครฆ่าโปรได้นี่ผมกดไลค์ให้เลยนะ
โอ้
วิลแบนเลยแบนเลยเขาหาโกง แบนยกตี้ครับตอนนี้เล่นแบนยกตี้ครับ แบนแต่ผู้หญิงด้วยครับแบนแต่ผู้หญิงด้วยครับ
โอ้ยเหี้ยโปรแบน
กรุณาแบนไอ้ผู้หญิงครับ ไอ้นี่มันโปรแบกครับ
เชี่ยเฮ้ยไอ้แป้งนี่มันโปรแบนนี่หว่าโดนแบนแน่
เออใช่มันให้โปรแบกอ่ะ อยากส่งไปให้เจมอาร์โตะดูอ่ะเฮ้ยนี่มันก็เติมเยอะนะพี่
ไอ้เหี้ยโปรกลับมาแล้ว
ไอ้ผู้หญิงก็เติมเยอะนะถ้ามันโดนแบนไม่อยากจะคิดสภาพวะ
ดูมันทำดูมันทำ
8 คน ทำไมถึงทำกับฉันได้ไอ้โปนรกเอ้ย
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยเกมที่แล้วลบ27วันนี้กูลบไปเท่าไหร่วันนี้
โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นั่นไง นั่นไง 31โอ้โหเฮ้ยไอ้แปงไอ้แปงไอ้แปงไอ้เชี่ยดีนะ
หัวแตก
damage น้อยอยู่นะแปง ดูดิ31
หัวแตก
โอ้โห
เอาหมดตี้หมดตี้หมดตี้ โอ้โหเหลือตัวเดียว
โอ้ยตัวเดียว
โหถ้ามันฆ่าโปรได้บอกเลย เฮ้ยผมอยากให้โปรเสียชีวิตว่ะ
ไอ้แป้งส่ง report เลยแป้ง
report ไปแล้วครับ
ไม่ เราต้องไป report ที่ในเว็บด้วย จะไป report ในนี้ไม่ได้
โอ้แอคหน้าด้วย
เนี่ยโคตรฮาเลยสัส
เอาแล้วถือปืนยังไง <coughs> อยากให้โปรมันเข้าไปใน red zone แล้วโดน red zone ตุ้มเดียวเต็มหัว
อันนี้วงแรกใช่ไหมเนี่ย
ใช่วงแรก
แม่งว่าแล้วหมดตี25 คิวแล้วอ่ะ
วงแรก 3 ตัว โหถ้าเป็นแรงจริงแล้วผมโห ไล่อ่านไม่ได้บะ
ตายค่ะ
อยากให้โปรมันล่วงลงมาแล้วเหยียบกับระเบิดวะอะไรพี่
เฮ้ยไอ้แป้งดีนะที่โดนโปร อะไรว่าโดนโปรไม่โดนเตะถ้าโปรโดนเตะนี่คือจบเลย
โอ้
มาถือว่าออกเกม
อยาก <coughs> เอสสาขา999
ขาหักปลอม
เลยหาทั้งวันก็ไม่เจอหรอก
จะพี่ใจก่อนจะพี่ไปส่งให้เอนายดู โอ้ไม่อยากเล่นเลยไอ้เกม รู้จักทรงสภาพเกม
ตัวสุดท้ายมันไปอยู่ไหนวะ
Wow.
โอ้โหดูมันแคมป์ดิ
เจอเอ้ยไอปวีนาโดนพี่ปวีนาโดน โอ้พี่ลองมาดูเพื่อนมันดิแล้วดูชื่อมันขยับอะ พี่ดูดิชื่อมันขยับโอ้โหนึกว่า warp มาหาปวีนาแล้วจังหวะนี้ บนหัวเองอะไอปวีนา กดไลค์ให้เพื่อนมาเลยโอ้ เอาลอยขึ้นมายังไงจังหวะนี้
โอ้โห0 kill อันนี้25
มันทำอะไรของมันอะอย่าบอกนะว่าหลุด
โดนแบนเปล่าถ้าโดนแบนนี่คือสวยนะ
ถ้าโดนแบนนี่ผมปรบมือให้โปรนี้เลยมันไม่หันหน้าจอเลยอะ
ยังแต่ถ้ามันขึ้นเสียชีวิตนี่คือแบบโดนแบน
ผมบอกเลยโคตรดีใจอะเฮ้ยเลโซน
เฮ้ยเลยโซเลยโซเลยโซเฮ้ย
สาธุเอ้าขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว
เฮ้ยยังไม่โดนยังไม่โดนยังไม่โดน ยังไม่โดนแบนยังไม่โดนแบน
โอ้อยากให้มันโดนเลโซนทับตายว่ะไอโปรเนี่ย โปรกระจอกว่ะ แต่คนเล่นก็กระจอกนะให้โปรแบกอะ
What the fuck?
แต่ตาต่อไปผมเรียกเพื่อนมัน
น่ะ report ไปด้วยนี่ report ด้วย report ด้วย
ตาต่อไปผมไปเรียกเพื่อนมันมาด่าดีกว่าไหม ไม่ด่าดีกว่า
ไออาร์ตไออาร์ตไออาร์ตไป report ผู้หญิงด้วยเอาอาร์ตออกแล้วเหรอไอแปง report ผู้หญิงด้วย report โกงด้วยโปรแบก
report ไปแล้วครับ report ไปแล้วอาจจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็ดท่าอีกคนนึงนี่คือ
ไม่ใช่ เอ้ยถ้าไม่ใช่อีกตัวหนึ่งก็โปรเหมือนกันนะ
ไม่ใช่แต่โปรเสร็จแน่
อ้าวตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสุดยอดเลย26 kill เอาโปรมาเล่นโอ้โห
ขอบคุณ100ดวงครับ ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับการพูดคำหยาบผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ